พอลงมาจากไฟแล้วให้ต่อแถววัดอุณหภูมิกันใช่ไหมก็น่าจะมีคนไทยประมาณแบบ30 กว่าคนเป็นคนแรกที่เขาวัดแล้วแบบพอวัดเสร็จอ่ะเขาบอกว่า 37.9 ประมาณนี้แล้วเขาแบบโอ้โหคนแรกก็มาเลยไข้ขึ้นแล้วเขาก็จับไหวแยกไปอีกฝั่งนึง จะเป็นลมคือแบบเกิดอะไรขึ้นทำไมไข้ขึ้นวะทั้งๆที่อยู่บนเครื่องบินก็คือคอยจับตัวเองตลอดว่าร้อนไหมคอยแบบดูว่าอ่อนเพลียไหมตลอดก็ปกตินะคะแล้วตอนนั้นอยู่คนเดียวแบบ กลัว เป็นการดูทีวีปกติในรอบแบบกี่ปีวะ 3-4-5 ปีเลยมั้ง เห็นใส่ชุดอย่างนี้นะคะไม่ต้องกลัวไปตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงพยาบาลสถาบันบำราศนราดูรนะคะก็อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลา 16 ชั่วโมงแล้วก็คือเกริ่นก่อนว่าวันที่ 7 มีนาคมอ่ะหวายบินจากเกาหลีกลับมาไทยใช่ไหมคะอย่างที่รู้ว่าเรียนจบคอร์สนะก็เลยแบบกลับมาไทยก่อนอะไรเงี้ย เครื่องถึงที่ไทยตอน 4 ทุ่มแล้วเขาก็แบบกักตัวให้แบบคนต่างชาติลงเครื่องไปก่อนอย่างเงี้ยแล้วคนไทยทุกคนก็มาเข้าแถวพอลงจากเครื่องค่ะเข้าแถวแล้วก็วัดอุณหภูมิที่หูใช่ปะจริงๆก่อนขึ้นเครื่องที่อินชอนอ่ะเขาก็มีวัดไข้ที่ตม.ก่อนแล้วนะปล่อยเครื่องอุณหภูมิ36ธรรมดาก็คือขึ้นเครื่องได้แต่ไม่รู้ทำไมพอลงเครื่องไว้แม่งแบบวัดอุณหภูมิ 37.9 ไม่รอดโดนกักไว้ก่อนที่สนามบินนะคะกลับบ้านไม่ได้แล้วเขาก็ส่งมาที่โรงพยาบาลที่เนี่ยแหละค่ะเพื่อมาเช็คโคโรนาแบบละเอียดอีกทีนึงแล้วก็เนื่องจากว่าเราได้ข่าวดีในที่สุดนะคะว่าผลตรวจออกมาไม่เป็นโคโรนาไม่ได้เป็นหวัดด้วยซ้ำแค่แบบช่วงนั้นอยู่ไข้มันก็ขึ้นตอนลงเครื่องเฉยเลยนะคะเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้วแต่ว่าหวายจะกลับไปกักตัวอีก14 วันนะคะก็คือที่บ้านจัดที่อะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วอยู่คนเดียวเลยอยากจะมาทำคลิป แต่งหน้าแต่งตัวกลับบ้านกันนะคะเนื่องจากแบบมันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบน่าสนใจดีนะคะแล้วก็ว่างมากเลยอย่างที่รู้ว่าตอนนี้ไม่มีเน็ตนะคะเราก็จะมาทำคลิปกันดีกว่าก็จะเป็นลุคแต่งหน้าแบบง่ายๆเลยนะคะเพราะเราแค่แต่งกลับบ้านนะ <laughs> ให้มันแบบไม่โซมากเท่านั้นเองแล้วกลับบ้านก็ต้องไปล้างหน้านอนใหม่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องใส่แมสอยู่ดีนะคะเราเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงที่กลับมาจากเกาหลีนะก็อยากให้ทุกคนสบายใจแล้วก็ไม่อยากให้แบบที่บ้าน ต้องมาติดหรือเป็นกังวลด้วยในกรณีนั้นก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะเราก็จะแต่งไปเล่าประสบการณ์ไปด้วยนะคะคร่าวๆว่าแบบเป็นยังไงบ้างมาโดนกักตัวมาอยู่ที่นี่นะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวหวายจะลงคอนซีลเลอร์ของ Clio รุ่น Q Cover นะคะอันนี้คือเห็นใช้ทุกคลิปอยู่แล้วแน่นอนเป็นตัวโปรดมากๆจะลงแค่แบบใต้ตาเลยนะ แค่นี้พอใช้แปรงอันนี้นะคะ เกลี่ยนะ อันนี้ของ Shiseido นะคะหวายซื้อที่ญี่ปุ่น ตามพวก drug store เล่าให้ฟังต่อว่าจากตอนสนามบินก่อนละกัน คือที่สนามบินมันก็มีแบบตรวจคร่าวๆและมี แยงปากแล้วก็แหย่จมูกเข้าไปนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยผล ไหวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง แล้วก็นั่งรอไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็มีรถโรงพยาบาลมารับนะคะ แล้วก็พามาส่งที่เนี่ยแหละ ลืมชื่อตลอดเลย ส่งที่สถาบัน บำราศนราดูรนะคะ ก็คือแบบจากสุวรรณภูมิใช่ไหมก็นั่งออกมาคือไกลมากอะความรู้สึกนะคะ ก็คือแบบตอนนั้นก็ดึกแล้วด้วยอะน่าจะประมาณตี 1แล้ว เดี๋ยวเราจะลงแป้งนิดนึง เป็นของ Too Cool for School นะคะ น่าจะได้ไม่มัน เพราะตอนนี้อยู่ไทยแล้วแบบหน้ามันง่ายมาก งงเลยตอนอยู่เกาหลีแทบไม่เคยลงแป้งเลยกลับมาไทยปุ๊บแบบ ไม่ได้เลย ไหวมากับอีกคนนึงนะคะ ที่มาจาก flight เดียวกัน เขาก็คือไม่ได้มีอาการอะไรเหมือนพอเช็คแล้วก็เป็นแค่ไข้อย่างเดียว แต่พี่คนนั้นก็คือแบบเหมือนจะเป็นผีน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็คุยกันบ้างนะ ดูแบบแอบงงๆนิดหน่อย แต่เขาก็คือก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็มีคุณพยาบาลมาตรวจละเอียดเลย คืออันเนี้ยน้ำตาจะไหลเพราะว่าต้องจิ้มจมูกอีกรอบ แล้วคือแบบเป็นคนใจเสาะ <laughs> จะบอกว่าตัวเองเป็นคนแบบขี้ป๊อตมาก แล้วก็แบบใจเสาะมากอะไรอย่างเงี้ย ขี้กลัวนะคะ แต่แบบมันก็ไม่มีทางเลือกเนาะ ก็ต้องทำอีกรอบนึง เพราะเขาบอกว่าที่สนามบินกับที่เนี่ย มันแบบเป็นผลตรวจคนละแลบกัน เขาก็เลยเอาใหม่ก็คือล้วงแหย่ปากเข้าไป เพื่อเก็บแบบตัวอย่างข้างในอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ที่คล้ายๆเป็น cotton bud แต่มันนิ่มๆเหมือนเป็นแผ่นกระดาษอะยาวๆใช่ไหม แยงจมูกล้วงเข้าไปแบบก็แบบไม่ได้เจ็บมากนะ แต่มันก็น่ากลัว แต่มันก็แบบ คือปกติเราไม่มีทางจะล้วงอะไรเข้าไปลึกขนาดนั้นอยู่แล้ว มันเลยมีความรู้สึกว่าน่ากลัวค่ะ แต่มันไม่ได้เจ็บนะ แค่แบบจี๊ดๆพอล้วงเสร็จก็รู้สึกว่าน้ำมูกอยากจะไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็เก็บเสมหะ แล้วก็คือต้องขากขากขาก ทีนี้ก็แบบขากไม่เป็น ก็แบบ พยายามบ้วนบ้วนน้ำลายออกไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจาะเลือด อันนี้คือโอ้โหขอนอนเลยอะกลัวเป็นลมมาก แล้วคุณพยาบาลยังมีการบอกด้วยนะว่าแบบ เอ้ยเจาะเยอะมากเลยรอบนี้ต้อง 20 ซีซีนะออยก็แบบใจแป้วมากไม่ให้กำลังใจกันเลย เดี๋ยวจะเขียนคิ้วนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีคิ้วนี่ก็คือป่วยยังไงก็คือป่วยแน่นอน พยาบาลท่านเนี่ยก็คือแบบมีอายุแล้วนะ แต่เขาก็น่ารักนะ เขาก็แบบปลอบใจว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวแบบทำแป๊บเดียวไม่เจ็บอะไรเงี้ย นอนบนเตียง แล้วก็ไม่มอง แล้วก็แบบเจาะเข้าไป โอเคใกล้แล้ว 10 ซีซีแล้ว อีกครึ่งทางอะไรเงี้ย ก็แบบ <gasps> ปวดมาก อันนี้คือไม่กล้าแกะมอง เพราะรู้สึกว่ามันต้องช้ำแน่ๆเลย ด้วยความปวดบวกกับความใจเสาะของเราเข้าไปเนี่ย โอ้ ขยับไม่ได้ ยกของอะไรไม่ได้เลย คือแบบเปรี้ยวเวอร์ แล้วก็มีช่วงที่แบบแอบหันไปเห็นหลอดเลือด เยอะมากแบบ 20 ซีซีหลอดใหญ่มาก แต่ก็โอเคไม่เป็นไรผ่านไปแล้วตรงนั้น แล้วก็ไปเอ็กซเรย์ปอดต่อนะคะ ทุกครั้งที่เราจะเจอพยาบาลหรืออยู่ใกล้อย่างเงี้ย จะเป็นพยาบาลที่เขาจะใส่ชุดแบบ ก็ไม่ได้ขนาดเต็มแบบอู่ฮั่นนะ แต่ก็เป็นชุดป้องกัน พอมีแว่นตา มีหมวกถุงมือ แล้วเขาก็มาส่งที่ห้อง อันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องที่เห็น ก็คือจะแยกห้องกันหมดเลยนะคะ อยู่คนเดียว พอถึงห้องมันประมาณตี 4แล้วใช่ไหมก็คือนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ก็นั่งดู Netflix ที่โหลดไว้กะจะดูบนเครื่อง กว่าจะได้นอนก็คือแบบตี 5กว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นยังแบบไม่รู้ผลไม่รู้อะไรเลยแล้วไม่มีใครบอกรายละเอียดอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบจะกลัวๆเนาะหลับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ตอนแรกจริงๆก็คือใส่แมสตลอดเลยนะ แต่แบบตอนหลังมันไม่ไหวแล้วมันอึดอัดละแล้วมันก็คือคันหน้าหน้าอบอ้าวไปหมดอะไรเงี้ย ก็เลยถอดแมสซึ่งจริงๆหวายอะไม่แน่ใจตรงนี้เลยว่า เราควรใส่หรือเราแบบถอดได้ในห้องกักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีใครเข้ามาอยู่แล้วค่ะ คนที่เข้ามาก็คือมีคุณป้าแม่บ้านที่เขาจะใส่ชุดป้องกันมาคอยแบบเก็บขยะคอยทำความสะอาดห้องน้ำทำความสะอาดพื้นนะคะ น่าจะวันละประมาณ 2 รอบนะ อย่างวันนี้มา 2 รอบแล้ว แล้วก็ติดต่อส่วนใหญ่จะใช้โทรศัพท์นะคะ เขาก็จะโทรมาบอกให้เราแบบคอยวัดไข้ตัวเอง แล้วแบบรายงานให้เขาฟังมีอาการอะไรไหมรู้สึกยังไง แล้วก็จะมีโทรมาถามข้อมูลเรื่อยๆว่าแบบตอนที่ไปที่เกาหลีคือไปอยู่ไหนไปทำอะไรไปนานเท่าไหร่บินออกอะไรยังไงบ้างไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราใช้สีนี้นะคะ สีนี้ละกันอ่อนๆนะคะ แต่มี glitter นิดนึงให้ตาเราแบบวิบวับวิบวิบวับวับ <laughs> แค่นี้พอเสร็จนะคะ เพราะเดี๋ยวกลับบ้านกลัวขี้เกียจล้างมากเลย อันนี้นะคะเป็น palette ของ Clio นะคะ สีบาวชู เป็น palette ตัวโปรดเลย คือตั้งแต่ซื้อมาก็ชอบใช้แต่สีเนี้ย แล้วก็คือตอนเที่ยงตื่นมา ก็คือมีข้าวเช้า เป็นกล่องเนี้ยค่ะ ใส่ถุงผูกไว้ให้ บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะ ก็ยังไม่อยากกินเท่าไหร่ตอนนั้น ก็เปิดทีวีดูไปเรื่อยๆด้วยความไม่มีอะไรทำหลับๆตื่นๆนะแล้วพอตื่นมาอีกรอบนึงก็คืออ้าวกลายเป็นมีข้าวกลางวันมาวางเพิ่มด้วยแล้วนะคะ ปัดแก้มกันนิดนึงนะคะหวายเขาจะใช้ของ Too Cool for School เหมือนกัน ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันแต่นี้เป็นที่ปัดแก้มนะคะค่ะสีแบบส้มพีชพีชอย่างนี้ แต่จริงๆติดนิสัยตั้งแต่ที่เกาหลีแล้วว่าก็คือล้างมือบ่อยมากเลย แล้วอยู่ที่เนี่ยก็คือมีอะไรเอะอะก็คือล้างมือล้างสบู่ไม่ก็บีบเจลแอลกอฮอล์แบบล้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้พอเมื่อคืนนอนน้อยหรืออะไรคือง่วงเก่งมาก หรือเพราะบรรยากาศมันแบบ นิ่งๆ ไม่มีอะไรทำผงกผงกหลับๆตื่นๆนะคะ แล้วเราก็เจอความสนุกของเตียงคนไข้ก็คือเฮ้ยมันปรับแบบอันนี้นี่คือ position ที่รู้สึกว่าสบายที่สุดแล้ว <laughs> รู้เงี้ยเมื่อคืนปรับตั้งนานแล้วเมื่อคืนก็คือนอนแบนแข็งๆตั้งนานถามจริงว่าหน้าดูแบบสดใสขึ้นไหมอะ ตอนหลังสายสุดท้ายอย่างที่บอกที่รับมาบอกว่าวันนี้อาจจะได้ออกจากโรงพยาบาลนะ เขาก็เลยบอกว่าผลตรวจคือแบบไม่มีครับ ก็คือปกติดีนะคะ แล้วก็หลังจากที่เขาให้วัดไข้เรื่อยๆทั้งวันอย่างเงี้ย ก็คืออุณหภูมิจะอยู่ตามปกติเลยคือแค่ 36 36.5 อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะทาลิปกันนะคะ อันนี้เป็นลิปคล้ายๆลิปบาล์มที่ให้ความชุ่มชื้นกับปากเนาะ เราไม่ต้องทาอะไรที่มันมีสีมาก เพราะอย่างที่บอกก็จะใส่แมส ซื้ออันนี้มาเป็นสีเบอร์+1ยี่ห้ออูสุ อันนี้ไหวซื้อเมื่อตอนไปญี่ปุ่นที่โอซาก้านะ มีสีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีอ่อนๆนะคะ ไม่ได้ออกเยอะมาก โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การแต่งหน้าออกจากโรงพยาบาลช่วงโคโรนาไวรัสระบาดครั้งแรกของเรา เหมือนเราได้เห็นมาด้วยตัวเองเนาะ ได้เจอกับตัวเองเนี่ยค่ะ หมายว่าเจ้าหน้าที่จริงๆทำงานกันค่อนข้างเต็มที่เลยนะคะ แต่ว่าเซ็งอย่างหนึ่งทำใบขับขี่ไหวหาย อันนี้คือ แอบโกรธมากเลยนะ เพราะว่าใบขับขี่มันต้องไปทำแล้วเสียตังค์เพิ่มป่ะ แล้วมันเสียเวลามากๆ แล้วรูปสวยด้วยอะ คือใบขับขี่เป็นรูปที่แบบยิ้มยิงฟัน คือแบบ มันโอเคอะ แต่ก็คือเจ้าหน้าที่ทุกคนคือก็ดูแบบทำงานกันเต็มที่จริงๆนะคะ ตั้งแต่ที่สนามบิน ต้องมาประสานงานกับเจ้าหน้าที่สายการบิน เจ้าหน้าที่ตม.แล้วก็มาถึงโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเหมือนไฟลท์ที่ไหวมาวันเนี้ย น่าจะเป็นเหมือนไฟลท์แรกๆ หรือช่วงวันแรกๆที่เขาเริ่มมาตรการอย่างงี้มั้งคะ มันก็จะมีความวุ่นวายงงๆนิดนึง ยังไม่มีใครสามารถบอกข้อมูล แบบที่มันชัดเจนได้นะคะ แต่ก็โอเคละมันเหมือนเรามาจากประเทศพื้นที่เสี่ยงนะ ที่เขาทำอย่างเงี้ย ก็เหมือนเป็นด่านช่วยป้องกันคนในประเทศไปในตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปกักตัวเองต่อที่บ้าน 14 วันนะคะ เพื่อความมั่นใจ อันนี้มานอนบนเตียงนะคะ เพราะว่าให้หน้ามันเห็นแสงหน่อยจะได้ดูว่าลุคที่เราแต่งเสร็จมันเป็นยังไง <laughs> ก็ขอตั้งชื่อลุคว่าเป็นลุคออกจากโรงพยาบาลยังไงให้ไม่ดูพยายามนะคะ คือไม่ดูป่วยซีดเซียว แล้วก็ไม่ดูพยายามแบบแต่งหน้าจัดจนเกินไป ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เท่านั้น จะบอกว่าจริงๆเจริญอาหารมากเลย เพราะว่ากลับมาไทยก็คืออยากกินอาหารไทยใช่ไหม แล้วข้าวที่เขาให้มันก็เป็นอาหารไทย แล้วแบบเป็นคนไม่กินรสเผ็ดอยู่แล้ว ซึ่งอาหารโรงพยาบาลมันจะอาหารรสไม่จัดอยู่แล้ว ก็คือค่อนข้างถูกปากนะคะ ก็แบบเจริญอาหารมากกินหมดทุกมื้อเลย ก็ด้วยความที่เราไม่มีเน็ตนะ มาดูกันว่าเราทำอะไรบ้าง อันเนี้ยหวายจะมี iPad ใช่ไหม เราก็จะดู Netflix อันนี้ก็คือโหลดไว้แบบออฟไลน์นะคะ เพื่อจะดูบนเครื่องบิน เรื่องนี้สนุกมากทุกคนแนะนำมากๆ Anne with an E เป็นซีรีส์ของทางแคนาดานะคะ ก็คือดูแล้วแบบเป็นซีรีส์ feel good อะดูแล้วดีมาก ก็มี 3 ซีซั่นนะคะ อันนี้คือตลอนดูซีซั่น3แล้ว แล้วโคตรสวยเลยบนเครื่องก็คือดูติดลมจนจบ พอมานี่สรุปไม่มีอะไรดู ก็คือเลยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ มาดูมาคืนจบแล้ว เป็นของ Studio Ghibli อันนี้หมายเรียกชื่อถูกไหมอะไม่แน่ใจนะคะ ชื่อเรื่องว่ามิติวิญญาณมหัศจรรย์ หลายๆคนน่าจะเคยดูกันแล้วอะแต่หวายคือไม่ใช่สายแอนิเมะแล้วเพิ่งมาเคยดูนะคะ สนุกมาก ชอบชอบภาพสวยมากเลย ก็ความป่วยของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่า 14 วันที่อยู่บ้านน่าจะดีกว่านี้ มีอะไรให้ทำกว่านี้อย่างน้อยมีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วเราก็กะจะทำอาหาร เพราะว่าคุณแม่คือซื้อของติดห้องไว้เต็มแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปดูกัน
A few moments later.
โดนเจาะเลือดอีกแล้วว่าตะกี้มีพี่พยาบาลเข้ามานะคะ เขาบอกขอเจาะเลือดรอบสุดท้าย ก็คือแบบแขนข้างนี้ ตอนนี้มี2ข้างเลย แต่ว่าตะกี้เจาะไปแค่3 ซีซีนะคะ ก็ไม่มอง <laughs> ก็นิดเดียวแป๊บเดียว โอเคโอเคอยู่ <laughs> ก็คือถามเขาว่ารอบนี้เจาะไปทำอะไร เขาบอกว่าจะเจาะเก็บเป็นตัวอย่างแล้วจะเอาไปตรวจอีกรอบอะไรประมาณนี้นะคะ รอบนี้คือแบบตรวจเจาะจนตัวพรุนเลยนะคะ ล่าสุดนะคะตะกี้โทรมาแล้วบอกว่าให้แจ้งคนให้มารับได้เลย เย้เราจะได้กลับบ้านแล้วเราไปเปลี่ยนเสื้อกัน ผ่านไปได้แล้วก็ปลอดภัยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูตัวเองอีก แต่คิดว่าน่าจะโอเค แต่ก็จะคอยเช็คตัวเองเรื่อยๆทุกวันนะคะ โอ้ยเข้มแข็งมากเลยภูมิใจในตัวเอง ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อแล้วเรียบร้อยนะคะ รอคนมารับน่าจะอีกประมาณ 1 ชั่วโมงน่าจะถึงนะคะ ที่มาอยู่ที่เนี่ยแทบไม่ได้บอกใครเลยนะ มีบอกแค่แบบที่ติดต่อได้ที่สนามบินตอนที่ยังมีเน็ตอะค่ะ ก็คือที่ต้องติดต่อแน่ๆก็คือติดต่อพ่อแม่ แล้วก็มีติดต่อกับโอป้าไป โอป้าอยู่จีนนะ ตอนนี้โดน quarantine ตัวเองไว้เหมือนกัน 14 วัน แต่ว่าของทางฝั่งนู้นก็คือใกล้จะจบแล้ว ก็รอนี่แหละรอผลตรวจนี่นั่นก่อน แล้วก็ค่อยติดต่อเพื่อนๆกลับไป คือคนส่งมาถามเยอะมาก เพื่อนแบบเป็นห่วงกันมากว่าเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่น แล้วอยู่ๆเราหายไปแบบลงจากเครื่องแล้วก็หายไปเลยจ้า 24 ชั่วโมงเกินแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ หวายก็คือใช้ iPhone ถ่ายธรรมดานะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีบตัดออกมาแบบง่ายๆเร็วๆนะคะ ก็ทาง YouTube นะคะสำหรับใครที่มีโอกาสได้ดูก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ หรือว่าใน IG ก็ได้นะคะ เพราะว่าปกติก็จะเล่นแต่ IG heart SEWA เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็ไปส่องไปแบบว่า DM คุยกันได้ เพราะว่า 14 วันที่จะต้องกักตัว จะต้องเหงาแล้วก็เบื่อมากๆแน่เลย คลิปนี้ไว้ขอจบไว้เท่านี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย